พอดีเพื่อนผมครับจอนนี่นะฮะเขาให้ระเบิดมา <coughs> เขาให้ระเบิดผมนะมารีวิว ไม่อยากจะบอกเลยนะ นะเขาบอกว่าแรงมากๆนะผมแล้วก็เขาก็ไม่ใช่คนที่บอกว่าเชื่อคนง่ายๆ <coughs> ผมนะก็จะร้อนหน่อย มา อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ผมหยิบมามีนี่ TNT คูณ8คูณ4นี่อะไรเนี่ย นี่คูณ2เดี๋ยวเริ่มจากคูณ2ก่อน นี่ระเบิดตัวไหนดีไม่เอาบ้าน เอาบ้านนี่ครับรุ่นของผมรุ่นแล้วกันเนี่ยรุ่นเอ้ยเอาบ้านเพื่อนผมมานูบเอาหน่อยนะอุ้ยบอลชนอุ้ยนะเอาหน่อยเพื่อแสดงประสิทธิภาพของระเบิด มา อุ้ยแรงอยู่นะต่อไปครับคูณไหนดีนี่คูณ4คูณ2เอาไปแล้วต่อไปคูณ4ครับจุดครับรออะไรเอ้าถือว่าโหดครับโหดอยู่คูณ4แต่บ้านผมอะแวนไปแล้วตอนนี้ไม่รู้แวนไปแล้วต่อไปเป็นนี่คูณ8นี่อันนี้ TNT อะไรก็ไม่รู้อันนี้คือ TNT อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้มันท่อรามมาสร้างใหม่เฮ้ยอะไรอะเดี๋ยวนะเฮ้ยอะไรกันอะเฮ้ยท่อน้ำบ้านแตกท่อระบายน้ำแตกครับคุณดูส่วนบ้านเพื่อนผมก็เรียบร้อยครับท่อระบายน้ำอะแตกไปแล้วครับท่อระบายน้ำแตกครับเดี๋ยวไปเช็ดรูท่อระบายน้ำนะนี่อันนี้รูท่อนะครับนี่ผมว่าเดี๋ยวเทไป มาดูกัน ว่าจะเป็นไง อันนี้ผมใช้ไปแล้ว ไว้ตรงนี้ไป ต่อไปลูวิด เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ระเบิด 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 อันนี้คือที่ทำงานนะ ที่ทำงานใต้ดิน นี่ศัตรูของผมครับ ห้องน้ำปลอม เพื่อนผมมาสร้างนะหนู สร้างมาทำไม ระเบิดทันที เดี๋ยว แปดแปดไอ้ลูกเนี่ย ต่อไปคูณ8ครับ นี่คูณ8นี่หลังคาบ้านนี่หลังคาบ้านจะสร้างไม่เสร็จ เอ้ยไม่เอาดิ เว้น เฮ้ย บ้านฉัน บ้าน เอานี่ถอดนี้มาจากไหนอะ บ้านผม โอ้นอนโน บ้านผมไปละ บ้าน อันนี้ศัตรูผม ศัตรูในที่30แต่ว่าเนี่ย โอ้ ชึบ ชึบ เราเข้าห้องลับดิ ใช้ได้อยู่ปะ โอ้ไม่รู้ใช้ไม่ได้แล้วห้องลับนี้พัน ห้องลับในบ้านของผมเนี่ยพันหมดแล้ว มาต่อกันด้วยระเบิดนะครับ แล้วถ้าเกิด นี่ถ้าเกิดเล่นระเบิดหมดนี่ มาดูกันหมดนี่เลย เอาหมดนี่ มาดูกันว่าจะเป็นไง อันนี้คูณ8นะ คูณ8สอนรูด มาดูกัน มาดูกัน นี่ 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 จุด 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 โอ้ ใหญ่มากครับ ถือว่าใหญ่มากๆครับ นี่บ้านรุนผม เอ้ย โพเดียมรุนผมนี่ โพเดียม 1,100 ห้องน้ำบ้านรุน ห้องน้ำบ้านรุนแต่ละ นะฮะ โอ้โห ท่อน้ำแตก เดี๋ยวนะ มาดูท่อน้ำบ้านผมหน่อย โอ้ ท่อน้ำบ้าน เดี๋ยวนะ อันนี้ชักโครกครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ ว่ามันจะอยู่ดีเปล่า นี่ท่อน้ำครับ ท่อน้ำ ท่อน้ำผมก็ยังอยู่ดีนะ มาเช็คสภาพกัน โอ้ เฮ้ย โอ้ พัน เฮ้ย เดี๋ยว แต่บ้านผมยังเหลืออยู่ครับคนดู เป็นไง เดี๋ยวมาดูกันนะว่าบ้านผมเนี่ยยังอยู่ดีอยู่ แต่ละนี้นะ บ้านผมยังอยู่ดีอยู่ ส่วนบ้านนี้นะ บ้านเพื่อนผมอะจอห์นนี่แหละ บ้านของจอห์นนี่นะ พังเรียบร้อย พัง เดี๋ยวฝาชักโครกปิดได้อยู่ แต่จอห์นนี่เพื่อนผมเนี่ยอยากรวย มีเงินก็เยอะ เฮ้ย เดี๋ยวผมไปดูห้องนี้ก่อน อันนี้ห้องลับนะ ผมซ่อนไว้ ถือว่าดี เฮ้ย ซ่อนได้ปะ ซ่อนไม่ได้ อันเนี้ย นี่ก็ซ่อนไม่ได้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะ สวัสดีครับ ไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว จุดดิ อุ้ย คูณ 2ไม่เท่าไหร่ แต่คูณ 8เนี่ยพาผมตาย มา เดี๋ยวจบคลิปด้วยตอนจุดระเบิดเลย เต็มเลย